ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับในวันนี้นะครับเรียกว่าวันนั้นที่ท่านไปเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับกับบทเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับบทเพลงเกี่ยวกับความรักชาตินะครับหรือบรรยากาศในวันค่ำคืนนั้นรับรองว่าสุดยอดจริงๆนะครับกราบเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไปร่วมงานกันให้ได้นะครับในวันนั้นนะครับ
ค่ะแล้วก็เถอะถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ติดต่อแล้วก็หาบัตรนะคะเขาเรียกว่า สอบถามรายละเอียดได้ที่ศาลาเฉลิมกรุงนะคะขอเรียนเชิญแล้วก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ในงานนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วเรียกว่าเป็นดนตรีเฉลิมพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่แห่งปีในปีนี้ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมกันกันเยอะๆจริงๆนะครับก็คงต้องกราบขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับในวันนี้นะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณน้องๆนะครับ ดุริยางค์ทหารบกนะครับขอบคุณพี่สุเทพนะครับขอบคุณพี่อุมาพรขอบคุณ
ดุริยางค์ทหารบกนะคะ
น้องเอ่อพัฒนิตนะครับ
ภัทรนินะคะ
และก็ขอบคุณพี่จันทนีขอบคุณพี่
แล้ว
พี่แจ็คด้วยนะครับ
แล้วก็คุณทศพร
ครับแล้ววันนี้เราก็คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เจอกันวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับที่สวนนคราภิรมย์นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายก็ได้ถ่าย
ถ่ายกับสุเทพหน่อยไหม